สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดีโค้งสุดท้ายค่ะ มาแล้วโค้งสุดท้ายหวยสัญจรร้อยเอ็ด จะมีอะไรมั่ง อืม อันนี้สูตรหนึ่งนะคะ คนที่เข้ามาใหม่เข้ามาสิบแปดงวด สูตรสอง เข้ามาสิบหกงวด แล้วเราจะมาคัดกันโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย พี่น้องเอ้ย อันนี้หวยวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า อันนี้หวยวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์มันมีหนึ่ง มีสาม มีเจ็ด รองหก แล้วมันจะมาอะไร มันอาจจะมาเจ็ดก็ได้นะทุกคน เจ็ด ถ้าหวย ถ้ามาเจ็ดมันก็จะมีประมาณนี้นะ อืม เล่นหลักเจ็ดไปเลย หวยวันอาทิตย์ แอดว่าน่าจะเจ็ด ถ้าหนึ่งจะมาก็อาจจะเป็นล่าง ได้มาสูตรใหม่ล่างนะ อันนี้สูตรนี้คือสูตรล่าง แปด มีอะไรมั่ง มีหนึ่งแปดไปกลับเอานะ ไปกลับเอา ไปกลับเอา แล้วก็เจ็ดแปด อันนี้หวยล่าง หรือใครจะซื้อดักบนไว้ก็ได้ แต่มันเป็นสูตรล่าง แต่ก็ไม่รู้ แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหม งวดนี้มาดูกัน แล้วก็ ห้าแปด แล้วก็เก้าแปด แล้วก็ แป๊บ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  ไม่มีแล้ว อันนี้เป็นสูตรล่าง แต่แอดไม่รู้มันจะเข้ามาไหม นี่มีอยู่แค่นี้ อันนี้สูตรล่าง สูตรที่หก สูตรหก แคปหน้าจอไว้ดูนะ อันนี้หวยวันอาทิตย์เข้าทุกงวดนะคะ หวยกำลังวันเข้าทุกงวด งวดที่แล้วก็เข้า แต่แอดน่าจะเอาไปทิ้งแล้ว ไม่ได้โชว์ ไม่ได้เก็บไว้ด้วย อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจออันนี้ อันนี้คือสูตรหก อันนี้เลขล่างนี่คือสูตรเจ็ด เดี๋ยวเขียนให้ก่อนสูตรเจ็ด สูตรเจ็ด จะเข้าไหม อันนี้คือสูตรหก เจ็ดแปด หกเลขเกือบเรียงดัก ก็จะได้ประมาณนี้ก็หลายคู่อยู่เนาะเดี๋ยวเรามาคัดกันอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองชุดแน่โอ้โห ใครจะไปซื้อไหว <laughs> คือที่เยอะๆนี่คือเขียนตามสูตรนะทุกคนใจแอดระยัก ให้ตัวเดียวไปเลยจบ ถ้ารู้เนาะถ้ารู้ให้ตัวเดียวไปเลยซื้อแล้วรวยเลย <laughs> โอเคมามาเรามาดูว่าวันหวยวัน มีอะไร เราจะมาคัดกันว่ามี เดี๋ยวแอดจับสถิติแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งว่ามีอะไรแอดจะคัดให้เลย คัดให้ แป๊บดูอันนี้ไปก่อนนะสูตรนี้ ใครได้ใครได้เด่นเก้ามาก็จับเอาของแอดนี่นะ ได้เก้ามาก็จับ เล่นแค่หลักเก้ายังไงก็ได้กำไรอยู่แล้ว เก้ากับหก ที่ที่คัดมามันจะมี ที่คัดมาเด่นนะ แป๊บหนึ่ง ที่ทำสูตรมา มีเจ็ด เด่นเจ็ดรองนะ รองเนาะ รอง เก้าหก เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อนแป๊บนึง แต่สูตรเจ็ดมันได้แปดเนาะ แต่มันเป็นล่างไงทุกคนก็อาจจะซื้อได้นะ เดี๋ยวแอดคัดให้ก่อนเจ็ด เจ็ดมันก็จะมี เจ็ดแปดแอดชอบเจ็ดแปดมาก เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดสอง เจ็ดสองแล้วกัน เจ็ดเก้ากลับด้วยนะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า โอเค จะเข้าไม่เข้าไม่รู้ ไม่มีใครรู้ทุกคน ลองเก้าเดี๋ยวจับเก้าให้ต่อ เก้ามันก็จะมีประมาณ เก้าศูนย์ เก้าสี่ของแอดไม่มีแต่แอดจะเขียนตัวรองให้นะเก้าสี่ แต่ที่คัดสูตรของแอดไม่มีเลยเก้าห้าจะมาเหรอเก้าห้านี้รู้สึกจะมายากนะ ไม่เอา แล้วก็ หก เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี้ก็มาบ่อยมาก เจ็ดเก้าเก้าห้าเดี๋ยวนะทุกคนขอดูแป๊บ มีอะไรมั่ง เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะไปแล้ว นี่มันก็ชนกันอยู่นะนี่ ที่คัดออกมา เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า อันนี้มาชน อันนี้หนึ่งแปดหนึ่งแปดมาชนกับอันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคน หนึ่งแปดนี่หนึ่งแปดมาชนกับสูตรสูตรนี้หนึ่งแปด มาชนกับสูตรเจ็ด แล้วก็แปดห้า เฮ้ยแปดห้าไม่ได้ลงนี่ห้าแปดอันนี้ห้าแปดก็ชน ศูนย์ห้าไม่มีจ้าเก้าหกไม่มี หกแปดมีหกสองไม่มีหกหกไม่มีโอเคอ่า อันนี้แอดคัดมานะมีกำลังคัดให้อยู่เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง เก้าห้าถ้าใครชอบก็ซื้อได้นะไม่ว่ากัน หมด เก้าหนึ่งด้วยเดี๋ยวเก้าหนึ่งไปแป๊บนึง หลักเก้า หลักหก หกก็มีไม่เยอะหรอกทุกคน หกก็จะมี หกแปด หกเก้าเหมือนเหมือนกันเหมือนกับหลักเก้าเลย เอาเลขเบิ้ลไปหวยสัญจรเผื่อมันมาแบบ มันมาเบิ้ลใครจะไปรู้เล่า หกศูนย์ หกสองหกห้าแค่นี้ หมด จะเข้าไม่เข้าไม่รู้ ไม่มีใครรู้นะจ๊ะ ที่คัดออกมาเด่นนะเด่นเจ็ดเอามา เด่นเจ็ด ไปย้อนดูคลิปนะก็เข้าทุกงวดนะเด่นเจ็ด คัดออกมาเด่นเจ็ดแล้วมันไปตรงกับเลขเลขวันนะเดี๋ยวแอดจับให้ดูนี่เลขวัน เห็นไหม อืม เลขวันอาทิตย์แต่หนึ่งไม่มีแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มามันก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะนี่เอากลมให้ หนึ่งสอง นะ เจ็ดเจ็ดก็มีอันนี้มีเจ็ดเจ็ดอันนี้แอดไม่ได้ลงให้อาลงให้นะเจ็ดเจ็ดลอง กันไว้เนาะ กันไว้ทุกคน อืมโอเค เด่นเจ็ดถ้าจะวิ่งนะ เจ็ดกับเก้า มันก็ชน มันก็ชนเยอะอยู่ แล้วก็มา มันก็ชนกับสูตรมันก็ของแอดมันก็มีเจ็ดอยู่นะนี่เจ็ดแปดมันก็ชนกันอยู่เดี๋ยวกลมก่อน นี่ ก็อันเดียวกัน แต่ใจอ่ะชอบเจ็ดแปด เจ็ดแปดกับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกศูนย์ กลัวมาศูนย์ยังเลย เนี่ยเลข ศูนย์ไม่น่าจะมามาป่ะมันไม่ชนกันมันจะชนกันก็เลข เลขเจ็ดชนกันเลขหกชนกันเลขเก้าชนกันแอดว่าเจ็ด นี่แหละนี่แหละ เจ็ดหก เจ็ดเก้าหกนี่แหละ น่าจะมาในสามตัวนี่แหละ บนนะ อันนี้น่าจะเป็นล่างสูตรนี้อ่ะนี่ ให้มาเด่นแปดล่างแต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่ามาลุ้นกันดูว่าจะเข้าไหม ถ้าเข้านี่ก็โอ้โห ตามต่อเลยนะสูตรเจ็ดเราตามต่อถ้าไม่เข้าเราก็จบเฮ ไม่ต้องตาม นะดูตำราสูตรค่อย เดี๋ยวจะหาว่าไปลอกนี่ทำสูตรจริงๆทุกคน นี่สูตร ทำแต่ไม่ได้ลงสูตรมัน แค่ลงตัวเลขนี่ก็ปวดหัวแล้วนะ เราถ้าถ้าทำสูตรนี้ก็ ก็จะมานั่งคำนวณเองพอลงคลิปไม่ได้ เพราะไม่ค่อยหัวไม่ค่อยไปตัวเลขเครียด <laughs> ถ้าคิดต้องเอาขอไปคิดคนเดียวคิดเงียบๆถึงจะเอามาลงให้ทุกคนเนาะไม่เป็นไรหรอกก็แค่ ทุกคนกด ทุกคนไม่ต้องดูสูตรหรอกเนาะไม่ต้องไปคิดให้มันปวดหัวแค่ มากดติดตามแอดแอดลงให้เลยคิดให้เลยเนาะ เราไม่ต้องไปคิดให้มันปวดหัว มาดูเข้าช่อง YouTube ฟรีทุกอย่าง กดดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้แค่นั้น สบาย เราแค่กดไลค์กดติดตามคลิปมันก็จะเด้งขึ้นเนาะทุกคนโอเคนะคะ สรุปก็อยู่ที่นี่นะแคปหน้าจอไว้นี่ สรุปแล้ว สรุปในช่องของแอดนะเด่นเจ็ดแต่ช่องอื่นแอดไม่รู้ โอเคแคปหน้าจอเนาะอันนี้ก็แคปไว้ดู เลข แคปไว้ดูเลยเลขวันเนี่ยมันจะเข้าอีกไหมมันเข้าทุกงวดเลยนะทุกคนแคปอันนี้ แคปไว้ดูเลยเจ็ดก็เล่นหลักนี้แหละถูกแน่ อ่านี่สูตรก็เอาไปจับใส่กับสูตรแล้วกันเพราะงวดที่แล้วมันยังเข้าเลย นี่สูตรถ้าหลักเจ็ดก็เล่นตามสูตรของแอดนี่แหละไม่เยอะด้วย หกเจ็ดตัดไปเออมันออกไปแล้วมันไม่มาอีกหรอกเจ็ดหกหกเจ็ด ก็มีแค่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าชุดเหรอ ประมาณนี้เอง ไม่เยอะ หลักเจ็ด โอเคค่ะโค้งสุดท้ายแล้วขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะขอให้โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ